เปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Infinix Note 12 Pro 4G มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.4 นิ้ว ชิปเซตเป็น Helio G99 และมีกล้อง 108 ล้านพิกเซล ขายผ่าน AliExpress นะครับ วางขายแล้ววันนี้ในราคาราวๆประมาณ 8,000 บาทเท่านั้น เผยต้นทุนการผลิต Xiaomi 12s Ultra ซูเปอร์เรือธงกล้องเทพรุ่นล่าสุด แต่ส่วนที่แพงที่สุดนั้นกลับไม่ใช่เลนส์กล้องไลกานะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ถึงแม้ว่า Infinix นั้นจะมีการเปิดตัวนะครับ โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Note 12 Series ไปหลายรุ่นแล้วนะครับ แต่เพิ่งจะมีการเปิดตัว Note 12 5G นะ แล้วก็ Note 12 Pro 5G ไปหมาดๆนะครับ แต่ล่าสุดเนี่ยมีการเปิดรุ่นใหม่ออกมานะครับ แบบเงียบๆ ก็คือ Note 12 Pro 4G วางขายในผ่านทาง AliExpress นะครับ Infinix Note 12 Pro 4G มีสเปคที่คล้ายคลึงกับตัว 5G ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอ AMOLED 6.7 นิ้ว Full HD Plus นะครับ ลำโพงคู่กระหึ่ม แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็ว 33 วัตต์นะครับ ไปจนถึงในเรื่องของชุดกล้องหลัง 3 ตัว 108 ล้านพิกเซล ประกบคู่กับกล้องเสริมนะครับ 2 ล้านพิกเซล อีก 2 ตัว และกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซลครับ อย่างไรก็ดีครับในสเปคในข้างต้นเนี่ยจะมีในเรื่องของความแตกต่างระหว่างรุ่น 4G และ 5G อยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความบางของตัวเครื่องนะครับ ก็เล็กลงอยู่ที่ 7.8 มิลลิเมตรพร้อมกับการเพิ่มระบบ NFC เข้ามานะครับ ถ้าใส่ซิมการ์ดก็เป็นแบบ Triple Slot สามารถใส่ได้ 2 ซิมและ 1 micro SD card นะครับ ช่องหูฟัง 3.5 มิลก็มีมาให้ ความแตกต่างชัดเจนก็คือชิปเซ็ตครับ MediaTek Helio G99 ครับ ที่ผลิตบนเทคโนโลยี 6 นาโนเมตร ที่มาพร้อมกับ Mali G57 MC2 GPU นะครับ RAM 8 GB ROM 256 ครับ Infinix Note 12 Pro 4G ผ่านทาง AliExpress อยู่ที่ประมาณ 8,127 บาทนะครับ โดยมีคูปองส่วนลดเหลือ 7,029 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ
Light and dark.
Xiaomi 12s Ultra นั้นถือว่าเป็นมือถือเรือธงของทาง Xiaomi ที่จัดเต็มในทุกๆด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นเลนส์กล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ที่ 1 นิ้ว แถมยังมีการพัฒนาร่วมกับ Leica ด้วยกลายเป็นมือถือเรือธงที่น่าจับตามองมากเลย โดยราคาอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ อย่างไรก็ตาม Xiaomi 2S Ultra นั้นจะให้กล้องมาเนี่ยอลังการมาก แล้วก็ราคาเนี่ยถึงแม้กล้องจะอลังการแต่ว่าตัวแพงที่สุดหรือชิ้นส่วนที่แพงที่สุดเนี่ยกลับไม่ใช่กล้องนะครับ ในส่วนของรายละเอียดที่นักวิเคราะห์เปิดเผยมานะครับเชื่อว่า Xiaomi 12s Ultra นั้นจะมีการระบุถึง Flagship Set นะครับรุ่นในเรื่องของฮาร์ดแวร์นะอยู่ที่ 516 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 19,000 บาทสำหรับรุ่น RAM 8 GB ความจำ256 ครับ โดยแบ่งออกเป็นหลาย ๆ ส่วนด้วยกัน กราฟิกในข้างต้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า 67% ของต้นทุนทั้งหมดเนี่ยเป็นหน่วยประมวลผลนะครับ หน้าจอกล้องแล้วก็หน่วยความจำในส่วนของต้นทุนที่แพงที่สุดเนี่ยคือหน่วยประมวลผลนั่นเอง ซึ่งอยู่ที่ 128 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 4,700 บาทเลยนะครับ ตามลงมาคือหน้าจอครับ 89 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,250 บาท ส่วนเซนเซอร์กล้องเนี่ยอยู่ที่ 79 ดอลลาร์ หรือประมาณ 2,000 บาทนะครับ ทั้งนี้เนี่ยตัวเลขในข้างต้นเนี่ยเป็นแค่ต้นทุนในเรื่องของฮาร์ดแวร์เท่านั้นนะครับ ยังไม่รวมในส่วนของการออกแบบ การค้าวิจัย R&D อื่นๆอีกมากมายโลจิสติกนะครับ ซึ่งทำให้เนี่ยเป็นต้นทุนของ Xiaomi 12S Ultra ให้มีราคาได้ประมาณปัจจุบันนั่นเอง
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย